สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากผู้อยู่ในเหตุการณ์สมรภูมิบ้านหมากแข้ง โดยนายถวิลบุญประสบ อดีตประธานเยาวชนบ้านหมากแข้ง เรื่องติดตามพระองค์ทรงตรวจจุดซุ่มยิง
หลังจากพระองค์ตรวจฮอเสร็จนะครับที่ตกอยู่กลางหมู่บ้าน ก็เดินออกจากฮอมาแล้วก็จุดมุ่งหมายว่าจะไปดูจุดซุ่มยิงนะครับเดินผ่านหมู่บ้านโรงเรียนไปก็หลงทางบ้างนิดหน่อยก็ไปถึงจุดซุ่มยิงจนได้นั่นแหละก็หลายๆคนก็ไปดูด้วยกันเพราะ
ตำรวจทหาร หลังจากนั้นก็พยายามหาทางเดินลัดว่าจะให้ถึงฐานเร็วไว ก็ผลสุดท้ายก็ถึงฐานปฏิบัติการบ้านแข้งหลายๆท่านก็เดินตามพระองค์ก็ทยอยลงกลับมาผมมองเห็นผู้ใหญ่บ้านหันลีหันขวางอยู่ ก็เลยถามว่าจะไปหาซื้ออาหาร ผมก็รับอาสาทันทีนะครับ ไปซื้อไข่ในหมู่บ้าน ตามเพราะไม่มีร้านค้า ก็เลยได้ไข่มาประมาณสิบหกสิบเจ็ดใบ ก็นำส่งผู้ใหญ่บ้านทันทีนะครับ ก็มองไปเห็นพระองค์กำลังก่อไฟอยู่ ก็ได้ยินเสียงพระองค์ว่าเอาขนมให้เด็กบ้างสิแล้วก็ผมก็ได้รับขนมสามห่อ ก็รีบลงมาทันทีเพราะมืดพอสมควร ก็พระชาวหมากแข้งได้อยู่ดีมีสุขมาจนทุกวันนี้ก็เป็นเพราะพระองค์ท่านนั่นแหละครับ